ที่เรารอถ่ายาามิวสิกลานยางามบากุ๊งวนมอไซคลองเราไปยังดู นี่มาแกเลยลูกลูกต้องแ้ไม่เห็นน้ำหอมเลยปะอ้าวน้ำหอมเหรอลูกต้องหักไปกับรถพ่อนะพ่อ่อหน่อยน่าดีไหอยากจะบอกว่าบุญต้องไปหาอยู่รถนะลูกคัตเอี่ให้ลาไม่มีอะถืองแต่คัตเตอร์อะไรจโต้วันนี้วันนี้ลูกตงผิดตลอดเห็ดเลยอะผิดมันไม่เอามาให้หนูหรอ ก็คิดว่ารู้แต่วาดงเยตแ่ไมอหมายดึงเนี่ยอ่ถันแทนอันนี้ของใครเอ่ยอันนี้เป็นดอกไม้นี้จะเป็นดอกไม้สีคเป็นไรหรอป้าเป็นชวยหรอ กันหรือเปล่าเนี่ยถึงออาอสองแผ่นเลยอ๋ยอุณร จะถ่ายนะครับอันนี้ลุงตขอช่วย้อากนั่งจังเลยน่มีอ่าอันนี้เป็นโอ้เป็นไม้นะฮะเป็นไม่ม่ไมไมใช่ลงเอ้านี่รูปไปแน่นอนไม่สนับนะไม่นะายวันไม่ลูกเอาค่อยมาเชื่อมได้ฮะเชื่อมได้ค่ะเชื่อมได้จดีขึ้นที